สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ ผม มานอนที่วัดชูจิตนะเป็นวัดที่มหามงกุฎที่ผมจบมาแต่ผมไม่เคยเข้ามาครับนะพอดีเพิ่นให้อาคารที่พักนี่อาคารสีสีเหลืองหลังนี้ครับ นะเดี๋ยวจะขึ้นไปเมืองว่าอาคารเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า บรรยากาศโดยทั่วไปก็คือร่มรื่นร่มรื่นนะครับร่มรื่น นะกว้างขวางนะครับ อาคารนี้ชื่ออาคารเดี๋ยวไปเมืองนะครับ ว่าขึ้นไปเมืองห้องครับผมไปเอาขึ้นห้องกัน Let's go มา ไป โอ้ กระเป๋ากระเป๋ากันเอากระเป๋ากันโอ้ คือส่งไปเปียกแต่บ่เอ้าส่งไปเปียกวะนี่ โอ้ย มาถอดเกิบถอดเกิบ ไปนิมนต์ พี่มาถอดทั้งทึ่งมาถอดทั้งทึ่ง เขาถอดข้างหน้าเขาถอดข้างล่างถอดถอดข้างหน้าก็ได้
เขาเนี่ยเขาไม่ใส่
บ่ ถอดเอง รักษาความสะอาดเขา มีไฟฟ้าให้ด้วย ในในเลยตัวนี้ สุดๆเลย สามที่นอน สามที่นอน กันง่ายๆสินะ
แม่น
เออตัวตัวเย็นเสียบเอาน้ำตัวนี้มีการน้ำร้อนให้พร้อม ซับโรงแรมนะเปิดห้องน้ำ ห้องน้ำก็เวิร์กเมียง
เจ้ากินข้าวกัน
หึ
กินข้าวบ่
กินก็กิน
กินแต่ออกไปซื้อก่อนมันสิมื้อนี่เฮาสิหาทางกลับยาก
แมน
ว่าว่าเขาบ่